เช้านี้วันที่ 6 ธันวาคม 2021 แฟนๆ อิทธิริชฟินไปตามๆกันเมื่อก็อตอิทธิพัทธ์และสาวริชชี่ลงรูปที่อยู่ในสถานที่เดียวกัน ถึงจะไม่ใช่รูปคู่แต่แฟนๆ ก็ยิ้มแก้มปริได้ค่ะ ถึงแม้ช่วงนี้สาวริชชี่จะงานเยอะ แต่หนุ่มก๊อตและสาวริชชี่ก็หาเวลาที่จะมาเจอกันนะคะ แฟนๆ หายห่วงได้เลยค่ะ คู่นี้เขายังรักกันดีนะคะ สลับถ่ายรูปให้กันเช่นเคยนะคะ อิทธิริช เก๋ๆ เท่ๆ หมวกเหมือนกันน่ารักไปอีกค่ะ หนุ่มก๊อตและสาวริชชี่เขาเติมความหวานให้กันตลอดนะคะแฟนๆ แต่ยังไงแฟนๆ ก็รอรูปคู่อยู่นะคะ อิทธิริชปล่อยรูปคู่มาให้แฟนๆ ได้ฟินหน่อยค่ะ ฝากเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้น้องและติดตามผลงานของน้องก๊อตและน้องริชชี่ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ